It is the mission of each true knight, his duty, nay, his privilege, to dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะเพลง The Impossible Dream ที่ฟังกันอยู่นี้มีความหมายต่อท่านผู้หญิงนิรมล สุริยสัตย์ผู้หญิงหมายเลขหนึ่งแห่งโตชิบ้าประเทศไทยอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ในปีพ.ศ. 2530 หรือปีค.ศ. 1987
1987 นั้นเป็นวิกฤตการณ์ครั้งแรกนะคะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับของปัจจุบันนี้ก็คงจะ ดีกรีมันต่างกันเยอะนะคะตอนนั้นนี่การที่ต้องลดคนงานการที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศ ก็เหมือนกับเป็น dream ที่เป็นไปไม่ได้นะคะคงจะ impossible มีวันหนึ่งก็เราก็มีการ จัดเลี้ยงนะคะเลี้ยงประธานของโตชิบ้านะคะดิฉันเองก็ขึ้นไปร้องเพลงนี้ว่า Impossible Dream to dream the impossible dream to fight the unbeatable foe to bear the unbearable sorrow อะไรเป็นต้นนี่นะคะ อันนี้เป็นเพลงที่ทำให้เขาประทับใจมากเลยนะคะ
To right the unrightable wrong, to love your unchased from
จำได้เลยหลังจากเราร้องแล้วนี่นะ ประธานของญี่ปุ่นก็ตัดสินใจที่ ยกย้ายนะคะ โรงงานมาตั้ง2โรงงาน แล้วก็ทำให้เราทันทีเลยเราสามารถที่ จะฟื้นได้นะคะอย่างง่ายๆศูนย์อุตสาหกรรม บางกะดีก็สร้างขึ้นมาทันทีเลย และเสร็จแล้วหลังจากนั้นนี่นะคะก็ยังจะเป็นเพลงที่ดิฉันชอบมากมากตลอดมา แล้วก็มาเจอวิกฤตการณ์ครั้งนี้ ก็ยิ่งมีความหมายมากขึ้น เพราะว่า สุดท้ายนี้ก็บอกว่า ถ้าเราฟังทั้งหมดนะทั้งเพลงแล้วนี่นะคะ ก็จะแสดงถึงว่าเราจะต้องยืนหยัดในสิ่งที่เราคิดว่า ถูกต้อง
Be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. And the world will be
สำหรับเพลงที่ให้กำลังใจและกล้าต่อสู้เพื่อความฝันของนักธุรกิจหญิงระดับแนวหน้าของไทยและของโลกผู้นี้ ไม่ได้มีแต่เพลง The Impossible Dream เท่านั้นนะคะ
พร้อมกันเลยก็คงจะมีเพลงแล้ว You Never Walk Alone ก็เหมือนกับเป็นการที่ให้กำลังใจตัวเองว่า When you walk through the storm, lift your chin up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky and the sweet to a song of a lark.
ในที่สุดเราก็จะเห็นแสงสว่างหรือว่าท้องฟ้าที่สวยงามนะ อันนี้ดิฉันว่า ก็คงจะเป็นอันหนึ่งที่ให้กำลังใจตัวเอง แต่ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนที่ให้กำลังใจเรา ยามที่เราไฟท์เนี่ยนะก็มีเพลง Bridge Over the Trouble When you're weary feeling small When tears are in your eyes I will dry them all I'm on your side When times get rough คือผู้ใหญ่ท่านให้กำลังใจดิฉันนะยังคิดว่าเพลงนี้นะคะเป็นการสื่อความหมายที่ดีที่สุดยามที่เราต้องการ ยามที่เรารู้สึกว่าเราหมดกำลังใจ
When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry them all.
คุณผู้ฟังล่ะคะ ฟังเพลง Bridge Over Troubled Water แล้วให้ความรู้สึกเดียวกับท่านผู้หญิงนิรมลสุริยสัตย์ไหมคะ แต่คงจะเห็นตรงกันนะคะว่าท่านผู้หญิงนั้นใช้เพลงสื่อได้ทุกสถานการณ์
ยามที่เราสนุกสนานเราก็ใช้เพลงนี้สื่อได้ เราต้องการบอกว่าเรารักเขาเราแคร์เขาก็ใช้เพลงได้เช่นกัน แต่ว่ายามที่เราเหงา ก็เพลงนั่นแหละ สามารถกล่อมให้เรานี่เกิดความสุขได้นะคะแม้ว่าเราจะอยู่คนเดียวยังคิดว่าเพลงเป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องเพลงอมตะ เกือบจะทุกเพลงสื่ออะไรออกมานี่นะคะและการที่เราจะชอบเพลงไหนนั้นก็คงจะอยู่ที่ว่า ความรู้สึกของเราณจุดนั้น แล้วก็อารมณ์ของเราณจุดนั้นนะคะ
ท่านผู้หญิงมีงานในความรับผิดชอบมากมายค่ะ นอกจากธุรกิจส่วนตัวแล้วยังมีงานเพื่อสาธารณประโยชน์อีกมากมาย รวมทั้งเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาถึง2สมัย แต่ท่านผู้หญิงก็มีเวลาให้กับเสียงเพลงเสมอ
ดิฉันคิดว่าเพลงนี้เรา คือคนเราต้องมีเวลาว่างบ้างนะคะแม้ว่างานจะหนักอะไรก็ตามเฉพาะอย่างนี้งานยิ่งหนักเท่าไหร่นี่นะจิตใจเลยว้าวุ่น เมื่อเราได้ยินเสียงเพลงแล้วมันเป็นการที่เหมือนกับเป็นการรีแลกซ์การเป็นการผ่อนคลายอารมณ์นะคะแล้วก็ทำให้อะไรที่เรากำลังคิดอยู่นี่มันก็อาจจะหยุดไปชั่วคราวนะคะทำให้เรากลับมาเห็นไอ้ความสุนทรีของเพลงนี่ทำให้เราจิตใจอ่อนโยนลงนะคะเราจะมองโลกในแง่ที่ดีขึ้นนะคะ
ท่านผู้หญิงนิรมลไม่ได้สนใจเฉพาะดนตรีและเสียงเพลงเท่านั้นนะคะ จะสนใจความงามของศิลปะทุกประเภท รวมทั้งความงามของธรรมชาติ
อะไรก็ตามนี่จะเป็นทางด้านศิลปะ ทาง ภาพที่วาดออกมาหรือว่าจะเป็นอะไรก็เป็นศิลปะออกมานี่นะคะ ดิฉันคิดว่าแม้กระทั่งธรรมชาติก็เป็นศิลปะอันหนึ่งนะคะยามที่ดิฉันเหนื่อยและนั่งรถกลับบ้าน เห็นพระอาทิตย์ตกนะคะ แสงสีทั้งหลายนี่นะคะ มันงามซะจนเรา หายเหนื่อย แต่บางครั้งดิฉันก็อาจจะเขียนกลอนเล็กๆนะเขียน เกี่ยวกับ ความงามของพระอาทิตย์อันนั้นดิฉันคิดว่า มันเป็นความสุขที่ หาได้จากธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้อง ไปแสวงหาที่ไหนแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะคะส่วนบทกลอนดิฉันเขียนนะคะดิฉันเขียนไปร้อย 200 บทนะคะก็จากความรู้สึก จาก interaction กับสิ่งที่เราเห็นนี่ก็อยากจะถ่าย ออกมาว่าเป็นกลอนนะคะและภาษาเองก็เพราะมาก
สำหรับเพลงหรือดนตรีนั้น เรียกได้ว่ามีอิทธิพลต่อตัวท่านผู้หญิงนิรมลมาตั้งแต่วัยเยาว์ทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะครั้งที่เรียนอนุบาลอยู่วัฒนาวิทยาลัย มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เป็นเสมือนไฟส่องทางชีวิตของท่านผู้หญิง
ลำธารเล็กๆพูดว่าโอจงให้โอจงให้ลำธารเล็กๆพูดว่าโอจงให้จงให้เสมอ เรารู้เราจะไปแห่งใดเราจะทำทุ่งนาเขียวชาอุ่ม โอจงให้ด้วยความยินดี ยินดียินดียินดีให้ โอจงให้ด้วยความยินดียินดีให้ทุกวัน น่ารักนะคะ วัฒนา ดิฉันเรียนเพลงนี้หรือร้องเพลงนี้ตั้งแต่อนุบาลที่วัฒนาแล้วนี่นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นก็จะเป็นปรัชญาของดิฉันตลอดชีวิตมานะคะการให้
ท่านผู้หญิงนิรมล สุริยสัตย์ประธานกรรมการบริษัทโตชิบ้าประเทศไทยค่ะ วันนี้คงต้องลากันแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
To dream the impossible dream, to To fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to roam where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. And the world will be better for this, that when man, scorned and covered with scars, still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star.